สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอดิศรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะลูกนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมลูกเราได้เรียนรู้ถึงปัจจัยที่ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตแล้วใช่ไหมครับวันนี้คุณครูก็จะมาพูดถึงอะไรครับหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้นะลูกนะแต่เราไปทบทวนก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยใช่ไหมลูกนะครับที่ทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตมีอะไรบ้างครับอ่ามีมีอาหารใช่ไหมลูกอ่ามีแสง มีอากาศใช่ไหมแล้วก็มีน้ำใช่ไหมลูกอ่าอาหารก็คือธาตุอาหารนั่นเองใช่ไหมลูกแต่พืชที่จำเป็นจริงๆเลยก็คือมีน้ำแสงและอากาศใช่ไหมครับแล้วก็ธาตุอาหารที่เป็นส่วนเสริมทำให้พืชเจริญเติบโตนะครับก่อนที่เรานะลูกจะไปเรียนรู้ส่วนประกอบของดอกไม้นะลูกคุณครูขออนุญาตทบทวนนะครับส่วนประกอบของต้นไม้ก่อนอ่าเห็นไหมครับส่วนประกอบของต้นไม้อ่ามีอะไรบ้างครับอ่าส่วนประกอบของต้นไม้ลูกซึ่งเราได้เรียนรู้มาในป หนึ่งแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้ก่อนนะลูกนะครับส่วนประกอบของต้นไม้อ่าได้แก่ใบใบเนี่ยลูกใบไม้เนี่ยทำหน้าที่อะไรรู้ไหมครับทำหน้าที่สร้างอาหารหายใจแล้วก็คายน้ำใช่ไหมครับลูกเนี่ยใบของต้นไม้เนี่ยนะเราทดลองได้ไหมเดี๋ยวคุณครูจะพาทดลองเมื่อเราเปิดเรียนนะครับนะครับแล้วก็ดอกนะครับเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของดอกไม้นี่นะลูกซึ่งทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองนะครับหรือขยายพันธุ์นะครับอ่าต่อไปนะครับผลผลและเมล็ดเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือต้นอะไรลูกต้นแอปเปิลใช่ไหมครับเนี่ยเป็นผลแอปเปิลแล้วก็เมล็ดแอปเปิลนะครับก็จะทำหน้าที่เนี่ยผลนะลูกมันก็จะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดส่วนเมล็ดก็จะทำหน้าที่ขยายพันธุ์นะครับหรือสืบพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับพืชดอกนี่แหละคือนะครับหลังจากที่เป็นดอกเป็นดอกแล้วก็จะออกมาเป็นผลนั่นเองนะลูกแล้วก็จะมีการขยายพันธุ์นะครับนอกจากสามส่วนนี้แล้วก็จะมีส่วนต่อไปครับขยับลงมานะครับส่วนที่สี่เห็นไหมครับสีน้ำตาลนี่ก็อะไรลูกลำต้นใช่ไหมครับลำต้นก็จะทำหน้าที่นะครับชูกิ่งก้านใบนะครับแล้วก็ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอาหารนะครับไปยังส่วนต่างๆของต้นไม้นะลูกก็คือจะลำเลียงดูดน้ำนะครับผ่านลำต้นเนี่ยไปยังใบและส่วนต่างๆของต้นไม้นะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดของต้นไม้นะลูกนะครับนอกจากส่วนทั้งหมดแล้วก็คือรากนะครับซึ่งเป็นรากฐานของต้นไม้เลยนะครับรากเนี่ยทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ยึดต้นไม้นะครับให้ อ่ายึดต้นไม้กับดินนะลูกไม่ให้ล้มนะครับไปทางซ้ายหรือทางขวาก็คือให้ตั้งตรงนั่นเองนะครับก็คือจะพยายาม เป็นตัวยึดนะครับอ่า รากเนี่ยนอกจากทำหน้าที่ยึดกับดินแล้วรากนะครับยังทำหน้าที่อะไรครับลูกดูดน้ำและธาตุอาหารนะครับสังเกตได้เวลาเรารดน้ำต้นไม้ที่ลูกบางทีคุณครูจะไม่รดใส่ใบไม่ใช่คุณครูจะรดใส่ที่ไหนครับอ่าเราจะรดใส่ที่รากของต้นไม้เลยใช่ไหมครับอ่านี่ก็คือส่วนประกอบต่างๆของต้นพืชนะครับแต่วันนี้นะครับป สองเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ นะครับส่วนประกอบนะครับแล้วก็หน้าที่ของ พืชดอกนะครับหรือดอกไม้นะครับถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้นะครับดอกไม้นะครับว่าดอกไม้เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการสอนพร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้คุณครูจะขออนุญาตใช้คลิปวิดีโอการสอนนะครับ ส่วนไอหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้นะครับของคุณครูส้มนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูส้มในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูส้มจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องหน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าผึ้งจะดูดน้ำหวานจากส่วนไหนของดอกไม้คะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ผึ้งจะดูดน้ำหวานจากเกสรของดอกไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่า ดอกไม้มีส่วนประกอบใดบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ วันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะเด็กๆ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของดอกไม้มีสี่ส่วนดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะคุณครูก็จะมาพูดถึงกลีบเลี้ยงค่ะกลีบเลี้ยงเนี่ยอยู่ด้านนอกสุดของดอกนะคะมักจะมีสีเขียวค่ะเด็กๆกลีบเลี้ยงเนี่ยจะทำหน้าที่คอยห่อหุ้มในส่วนของดอกที่ยังตูมอยู่นะคะเพื่อป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองค่ะ ต่อไปในส่วนของกลีบดอกนะคะเด็กๆกลีบดอกเนี่ยจะอยู่ถัดมาจากกลีบเลี้ยงนะคะกลีบดอกจะมีสีสันสวยงามมีกลิ่นหอมกลีบดอกจะคอยห่อหุ้มเกสรนะคะในขณะที่เกสรเนี่ยยังอ่อนอยู่ และ กลีบดอกเนี่ยยังช่วยส่งกลิ่นหอมนั้นเนี่ยไปล่อแมลงต่างๆที่จะมาผสมเกสรด้วยค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับเกสรเพศผู้ค่ะเด็กๆเกสรเพศผู้เนี่ยอยู่ถัดมาจากกลีบดอกนะคะเกสรเพศผู้เนี่ยมีหลายอันมากเกสรเพศผู้ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองค่ะ ต่อมาส่วนประกอบสุดท้ายนะคะที่คุณครูจะสอนนักเรียนในวันนี้ก็คือ เกสรเพศเมียนั่นเองค่ะเด็กๆเกสรเพศเมียเนี่ยจะอยู่ชั้นในสุดของดอกไม้เลยนะคะเกสรเพศเมียเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะเด็กๆ
อ่านะครับ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอแล้วอ่าเด็กๆก็น่าจะมีความรู้แล้วใช่ไหมลูกว่า ส่วนประกอบของดอกไม้มีอะไรบ้าง มีหน้าที่ยังไงบ้างใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับคือส่วนประกอบของดอกไม้ใช่ไหมลูก ส่วนประกอบของดอกไม้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับกลีบเลี้ยงใช่ไหมครับเนี่ยกลีบเลี้ยงซึ่งอยู่ด้านล่างสุดเห็นไหมครับกลีบเลี้ยงนะครับสีเขียวๆนะลูกเห็นไหมครับ อ่านะครับข้างล่างเนี่ยก็จะทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่ อ่าปกป้องนะครับโคนดอกแล้วก็ปกป้องแมลงใช่ไหมลูกไม่ให้แมลงมายุ่งเกี่ยวนะครับ ส่วนกลีบดอกนะครับก็จะให้ความสวยงามเห็นไหมครับแล้วก็ปกป้องเกสรใช่ไหมครับ อ่ากลีบดอกแล้วก็จะประกอบไปด้วยเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียใช่ไหมครับซึ่งส่วนประกอบของดอกไม้นะครับก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักๆเลยก็คือหนึ่งกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรตัวผู้และเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับใบงานวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยก็คือให้เด็กๆนะครับ บันทึกนะครับ รูปนี้ลงใส่สมุดของตัวเองเพื่อเป็นการบันทึกความจำครับ ให้เด็กๆนะครับ เขียนวันที่นะครับ แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่าส่วนประกอบของดอกไม้นะครับ เสร็จแล้วก็วาดภาพนะครับ พร้อมกับเขียนลูกศรชี้นะครับ ส่วนประกอบต่างๆของต้นพืชให้คุณครูด้วยนะครับ อ่า หากคนไหนเด็กๆคนไหนเขียนไม่ทันนะลูก กดหยุดภาพนี้ไว้ แล้วก็วาดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าคุณครูจะไม่ส่งใบงานเข้าไปในท้ายคลิปนะครับ จะให้เด็กๆกดหยุดแล้วก็บันทึกของเด็กๆลงไปในสมุดเลยนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกความจำนั่นเองนะครับ อ่า หากเด็กๆคนไหนวาดไม่ทันหรือยังไงก็ตอนนี้เด็กๆก็สามารถกดหยุดไว้แล้วก็ทำการวาดได้เลยนะครับ นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือส่วนประกอบสี่อย่างจะต้องครบนะครับ อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรขอให้เด็กๆรู้ว่าส่วนประกอบของดอกไม้เนี่ยมีอยู่สี่ส่วนนี้นะครับ สำหรับวันนี้คุณครูอดิศรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ว่าเราจะมาเรียนวิชาอะไรกัน สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมตั้งใจวาดภาพด้วยนะครับ แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม อย่าลืมถ่ายภาพมาอวดกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย